ครับ สำหรับ EP นี้นะครับก็จะมาสอน select distinct นะครับ ก็คือ มันจะเป็นการ select แบบไม่ซ้ำกันนะครับ โอเค มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ก็ในที่นี้เนาะเดี๋ยวผมจะทำการ มันมีข้อมูลอะไรซ้ำกันบ้างนะครับ โอเค มาดูคอลัมน์ อื่นเนาะ โอเคนะครับ คอลัมน์นี้นะครับ ก็คือมันจะมี จะสังเกตนะครับว่ามี editor นะครับ ซ้ำกันมี screenplay นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ มันก็ซ้ำกันนะครับ producer เนาะ เยอะแยะเลยนะครับที่ซ้ำกัน โอเคครับ เราจะใช้คอลัมน์นี้นะครับ movie crew โอเค ลอง select ดูนะครับ มาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะเอาแค่ คอลัมน์ job นะครับ แสดงแค่คอลัมน์ job ที่มันซ้ำกันนะครับ job ซึ่งผมไม่อยากให้มันซ้ำกันนะครับ สมมุติว่าคุณมีหนังเนี่ย แล้วหนังมันซ้ำกันเยอะมากเนาะ คุณก็ไม่อยากให้ มันแสดงซ้ำๆกันเยอะๆ ก็ให้แสดงมาแค่อันใดอันหนึ่งนะครับ แล้วก็พอแสดงหมวดหมู่นั้นปุ๊บนะครับ คลิกเข้าไปก็ค่อย เป็นหนังเรื่องอื่นๆต่อเนาะ แบบนี้เนาะมันน่าจะสะดวกกว่า โอเค นี่ยกตัวอย่าง ก็เราก็จะใช้ distinct นะครับ ก็พิมพ์ไป dist โอเค กด Ctrl Space นะครับ เพื่อที่จะแสดงคำสั่งแล้วก็เรียกนะครับ โอเคเนาะ มาแล้วครับ ก็จะแสดงนะครับที่ 417 row นะครับ เห็นไหม ถ้าหากว่าเราต้องการนับนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง เขาเนาะ C O U นะครับเขา distinct job อย่างนี้นะครับ ก็คือให้มันนับนะครับ เห็นไหมครับ โอเคเนาะ มันก็จะแสดงจำนวนนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ distinct เนี่ยครับ เป็นแสนนะครับ เยอะไหม เยอะนะครับ <laughs> โอเคเนาะสำหรับต่อไปนะครับเป็น where โอเคสำหรับ where เนี่ย ง่ายๆนะครับ ก็น่าจะ คุ้นเคยกันดี ผมจะไปแบบเร็วๆนะครับ ก็ where นะครับ W H E R E เนาะ Where อะไร where เนี่ยตามด้วยคอลัมน์ตามด้วย row ที่เราต้องการนะครับ สมมติว่า เราต้องการหานะครับ หา movie ID นี้นะครับ movie ID นะครับ เท่ากับ ต้องการหา 285 285 อันนี้เลยเนาะ โอเค แล้วก็กด run โอเค มันก็จะแสดงแล้วนะครับ มันก็จะมีแค่ 285 นะครับ มี 32 row เนาะ สมมติว่า โอเค เดี๋ยวผมขอกลับไปดูก่อนว่ามันมีอะไรอีกบ้าง 559 767สมมติว่าผมจะดู 767 767 โอเคนะครับ ก็จะมาแค่ 767 นะครับ ก็จะมีแค่ 27 row เนาะ ต่อมานะครับเป็น and or not นะครับ and or not ก็ง่ายๆนะครับ ก็ใช้กับ where นี่เอง and นะครับก็คือ ต้องการ ID ต้องการ movie ID ที่ 767 นะครับ แล้วก็ department ID นะครับที่ 7 อย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ and ได้ก็คือมันต้องครบ 2 เงื่อนไขนะครับ มันถึงจะทำงานเนาะ and and department underscore id นะครับ เท่ากับ 7 โอเคนะครับ ก็มาเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่ามันมี department หลายตัว แล้วก็มี movie ID นะครับ หลายตัว ก็จะมา เท่าที่มันมีนะครับ โอเค ถ้าหรือล่ะ ถ้าหรือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หรือนะครับ เราก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ ต้องการหาข้อมูล2ตัวขึ้นไปอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะใช้คำสั่งหรือนะครับ อย่างเช่น หรือ movie ID นะครับ เท่ากับ 559 ใช่ไหม มันจะมี 559 อีกอัน โอเค เนี่ยครับ ก็จะมาแล้วครับ 559 แล้วก็นะครับ 767 นะครับ movie ID เนาะ มา 2 ตัวนะครับ โอเคนะครับ not ล่ะ สมมติว่า ผมต้องการ ไม่ให้แสดง 285 ใช่ไหม not นะครับ not 285 ก็คือ 285 ก็จะไม่แสดงนะครับ เดี๋ยวลองลบดูนะครับเนี่ยครับ 285 นะครับ ก็คืออันแรกเลยนะครับ แต่พอผม not นะครับ ก็คือไม่ให้แสดงข้อมูล อันนี้นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ อันนี้คือการใช้ not เนาะ and or not นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็ EP นี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยว EP ถัดไปนะครับ ก็จะมาสอนคำสั่งต่อไปเลยนะครับ